บทบาทของเทโลเมียร์แล้วก็เอนไซม์เทโลเมเรสในโรคไต ซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่ามันจะเป็นมากขึ้นตามอายุที่เพิ่มมากขึ้น เทโลเมียร์เนี่ยมันจะสั้นลงไปเรื่อยๆ ทุกครั้งที่เซลล์มีการแบ่งตัว หรืออายุเพิ่มมากขึ้น การที่มันสั้นลงตรงนี้มันส่งผลกระทบโรคไตอะไรบ้าง อันดับแรกเลยมันส่งผลกระทบทำให้เกิดพังผืดเกิดขึ้นในกระจุกหลอดเลือดฝอย อันถัดมามันทำให้เกิดปัญหาถุงน้ำในไตเกิดขึ้น อันนี้ก็จะกระทบให้ประสิทธิภาพการทำงานของไตเสียไป ถัดมาเลยก็คือเกิดมะเร็งของเซลล์เนื้อเยื่อไตได้เนาะ ถ้าเทโลเมียร์สั้นผิดปกตินะคะ ถัดมาเกิดเซลล์ไตเสื่อมชรา อันนี้ซึ่งก็เป็นของปกติ เมื่อเซลล์มันแบ่งตัวไม่ได้แล้วที่เหลืออยู่ก็จะมีอยู่แค่นี้ มันก็จะทำให้อวัยวะทำงานไม่ได้ อย่างที่เรารู้จักกันดีอยู่แล้ว หรือแม้แต่การเกิดพังผืดในเนื้อไตเอง เกิดภาวะแทรกซ้อนมาที่ตัวไตเนี่ยเกิดโรคไตขึ้น รุนแรงขึ้น แล้วก็เร็วขึ้น แล้วก็เข้าสู่ระยะสุดท้ายของการเกิดโรคไตได้เร็วขึ้นด้วย